สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดก็จะพาเพื่อนๆมาทำแกงเขียวหวานนะคะ แกงเขียวหวานไก่นะคะ ก็ใช้กะทิกระป๋องนะคะ กระป๋องนี้นะคะ เครื่องปรุงก็มีไก่แล้วก็มีเครื่องแกงเขียวหวานนะคะ น้ำตาลปี๊บใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดที่ยายนิดปลูกเองนะคะ งามมากเลยนะจ๊ะ แล้วก็ มะเขือม่วงนะคะ แล้วก็ปาปริก้านะคะ มีเกลือนะคะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ มีแค่นี้เองนะคะ มีเครื่องปรุงไม่มากมายนะจ๊ะ กะทินี้นี่ก็แกงไปแล้วนะคะ เพื่อนๆมาดูกันนะคะว่า กะทิยายนิดเป็นอย่างไรนะคะ มาดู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 นะคะ ก็แตกมันแล้วนะจ๊ะ ก็จะใส่นี่ลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อนเห็นไหมคะ ใส่เครื่องแกงลงไปเลยนะคะ ก็จะเคี่ยวให้หอมนะคะเพื่อนๆ ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆให้หอมนะคะ กะทิหอมดีแล้วก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไก่กิโลครึ่งนะจ๊ะ กิโลครึ่ง ก็จะผัดไก่ให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ก็จะผัดไก่ให้เข้ากับเครื่องแกงนะคะ แกงก็เดือดมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะใส่ผักลงไปนะคะ จะใส่มะเขือลงไปนะคะเพื่อนๆ ยานี่แกงเยอะนะคะ เพราะว่าทำงานนะคะ 5 อาทิตย์ติดกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะมัดใส่ถุงไว้นะคะ ก็วันไหนนึกอยากจะกินก็เอาขึ้นมาอุ่นไมโครเวฟนะคะ ก็จะปล่อยให้ผักสุกนะคะเพื่อนๆ ให้มันเดือดนะคะ อย่างนี้ไม่มีใบโหระพานะคะ แช่แข็งไว้แต่หาไม่เจอนะคะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ เครื่องปรุงก็มีแต่น้ำตาล น้ำปลา เกลือ แล้วก็ ผงปรุงรสนะคะ จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะเพื่อนๆ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ก็เกลือนะคะ เกลือนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เกลือ ผงปรุงรสนะคะ 1ช้อนชานะคะ อันนี้คือช้อนชานะคะเพื่อนๆ ช้อนชากาแฟนะคะ บางคนช้อนชาก็เอาเป็นช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะ มัน ช้อนชาก็คือช้อนชาเนาะ ชากาแฟ ช้อนโต๊ะก็คือช้อนที่ใช้กินข้าวนะคะ อาจจะมี บางคนเนาะสลับกันช้อนกินข้าวก็เรียกเป็นช้อนชานะคะ มันใหญ่เกินนะคะเพื่อนๆ ก็ ชิมรสดูนะคะว่าขาดอะไร มั่งนะคะ แต่ถ้าใส่ ใบโหระพาจะอร่อยมากนะคะ แต่นี่ยานิดไม่มีใบโหระพานะคะ ชิมดูก่อนนะคะ อันนี้คือช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆ นี่แหละช้อนโต๊ะ ยานิดจะโรคจิตนะคะ ย้ำช้อนชาช้อนโต๊ะนะคะ หลายคลิปเหมือนกันนะคะ มีความรู้สึกว่ามันอร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ น้ำปลาแล้วก็อันนี้ก็คือได้แล้วเหมาะเจาะเลยนะคะ พอดี ไม่ต้องเติมอะไรมากมาย เดี๋ยวก็จะใส่ ใบมะกรูดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะจ๊ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ ถ้ามีใบโหระพาก็จะใส่ใบโหระพาเนาะ แต่อันนี้เราไม่มีนะคะ เราไม่มีก็คือไม่ใส่ ถ้ามีก็จะใส่นะคะ แกงเยอะนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมัดใส่ถุงไว้นะคะ ทำงาน5อาทิตย์นะคะเพื่อนๆยายนิดทำงาน5อาทิตย์แล้วก็จะได้หยุด1อาทิตย์นะจ๊ะ เป็นผู้หญิงกลางคืนทำงานกลางคืนนะคะเพื่อนๆก็จะเหนื่อยมันจะเหนื่อยจะเพลียนะคะ พอเลิกงานมามันก็ไม่มีแรงนะคะไม่มีแรงทำกับข้าวนะคะ บอกตรงๆเลยว่าเหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยเหมือน เหนื่อยมากๆอ่ะไม่รู้จะเปรียบอะไรนะคะเปรียบไม่ถูกนะคะความเหนื่อย ทุกอาชีพก็เหนื่อยเหมือนกันหมดนะคะ สู้ๆนะคะเพื่อนๆ มากินด้วยกันเด้อพี่น้องจ๋ามา อันนี้ก็จะ กินกับขนมจีนนะคะ ขนมจีนนะจ๊ะ จัดมาแล้วจัดมาแล้วจานนี้จานนี้นะจ๊ะ ขนมจีนนะคะมาผักก็มีแค่นี้แหละค่ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะ เดี๋ยว เราเลื่อนอันนี้มาเดี๋ยวจะตักแกงนะคะเพื่อนๆ ตอนทำก็ไม่ อันนั้นนะคะไม่ใช้เวลาเท่าไหร่ จะมาใช้เวลาตอนนี่แหละ เลื่อนกล้องเลื่อนอะไรนี่แหละค่ะ มา แล้วก็ยายนิดมีผักอันนี้นะคะ ผักอันนี้คือกินได้เลยนะคะยายนิดจะชอบมากนะคะมิกซ์สลัดนะคะ จะเป็นผักที่ยายนิดชอบนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะ จัดจาน เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าคะเนี่ย ยายนิดมองไม่เห็นนะคะมองไม่เห็นนะคะเพื่อนๆถ้ากล้องตัดไปก็คือตัดนะคะเพื่อนๆยายนิดมองไม่เห็นนะคะ คือถ้าตัดก็คือกล้องมันตัดไปเลยนะคะ มองไม่เห็นเด้อพี่น้องจ๋านะคะ ถ้ากล้องตัดก็คือตัดไปเลยเด้อพี่น้อง ลืมใส่พริกสดพริกเป็นเม็ดๆน่ะลืมเทลงไปเมื่อกี้ อันนี้ก็เผ็ดแล้วแหละ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ ขนมจีนน้ำยาแกงไก่แกงเขียวหวานไก่นะคะ ไม่ใช่น้ำยานะคะ คือเป็นแกงเขียวหวานนะจ๊ะ มาทานด้วยกันค่ะ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยนะคะ ทำตั้งเยอะเลยนะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ ฝากช่อง Saminya & Elisabet ด้วยนะคะ แกงเหลือเยอะเลย เห็นไหม เหลือตั้งเยอะเลย ขอบคุณค่ะ